แปะไปเลยครับ
ใช่ไหมครับ
โอเค
อ้าวพี่
ว้าวพี่ปลื้มจะเอาจริงแล้วนะ โอ้ หนึ่งสองสาม
อุ้ยพี่ปลื้มดูสิแม่ใส่ที่คาดผมให้ตุ๊กตาตัวนี้ด้วยนะ
น่ารักมากเลย
อุ้ยวันนี้ใส่ชุดสีแดงนะ นี่ไง
โอ้ยเล่นอะไรกันเนี้ย
ก็เล่นตุ๊กตาไงพ่อ
ตัวของพี่ปุ้มวันนี้ใส่ชุดสีชมพูกระโปรง
ใส่กระโปรงสีชมพู
โอ้เป็นความฝันของแม่วัยเด็กเลยเนี่ย
ใช่ใช่ นี่นะ
ดูนี่มันทำอย่างนี้ได้ด้วย
อะไรอ่ะ
บ้านมีที่นอน
โอ้นอนได้ไหมเนี่ยทำไม
บ้าน
น้องตัวใหญ่จังเลยจะนอนได้เหรอ
เราก็เปลี่ยนท่าไง นี่ไง
<laughs> นอนได้นี่นะ
เอาท่านี้ก็ได้นี่
อ้าวแม่
อะไร
น้องคนนี้มีแผลตรงนี้มา
อ้า
ไหน
อย่าง
ว
ไหนขอดูหน่อย่
นี้ นี
อ้าวว่าเหยียบอะไรมา
น้องไปเหยียบอะไรมาล่ะพี่ปลื้ม
พี่ปลื้มรู้น้องไปเหยียบก้อนหินแหลมมา
เหรอแปะแผลแปะแผลแปะแผล
อ๋อเอา แปะแผลให้น้องหน่อย
แปะไปเลยครับ
ใช่ไหมครับ
โอเค
อ้าวพี่ปลื้มเวลาน้องนอนก็หลับตาด้วย
โอ้ใช่นะ พ่อไม่เคยเล่นหรอกแบบนี้พ่อเป็นผู้ชาย
แล้วนี่นะดูถ้าน้องตื่นน้องก็ลืมตาพี่ปลื้ม
อ้าวถ้ายืนก็ลืมตาด้วยอ่ะ
พี่ปลื้มเอา
ดูนี่นะเนี่ยถ้าถอดหัวมันน่ารักมากเลยอ่ะ
น้องมิกกี้เมาส์อ่ะน่ะ
อุ้ยถอดหัวก็สวยเป็นสาวเลยน้ะ
เหรอ โอ ถ้าใส่นั้นก็เป็นเด็กเบบีเลย
พี่ปลื้มน้องพากันเล่นอยู่แต่บ้านเนี่ยน้องเริ่มจะเบื่อแล้วนะ
อ๋อพี่ปลื้มว่า เราอะต้องพาน้องไปซิ่งแล้วก็ไปดิฟ
เฮ้ยจะดีเหรอ
นี่
เฮ้ยรถอะไรอ่ะ
ยังไงรถในฝันของพ่อ DDR ไง
โอ้ยคันนี้ไม่แรงไม่ใช่เหรอ
แรงอัปเกรดใหม่แล้ว
อ๋อพ่ออัปเกรดให้ใหม่แล้วเฮ้ยว้าวน้องต้องตื่นเต้นแน่ๆเลย
แล้วก็มันด้วย
แล้วก็มันด้วยแม่จะยอมไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะ จะพาน้องไปซิ่งเหรอ
หัวกระจุยแน่เล
หัวกระจุยเดี๋ยวน้องผูกผมก่อนอ้าวไป
ย โอ้ย
น้องชุดแดงไปก่อน
โหไปสามคนเลยเหรอ
ไปคนเดียวหรือเปล่า
ทีละคนเหรอ
ทีละคนเพราะว่าไม่มีที่นั่งนะ
ว้า
ไปยังไงอ่ะ
เดี๋ยว
พี่จะพาไปดิฟนั้นนอน
เลยจะพาไปดิฟเลยนะนอน <laughs> น้องคนแรกไปก่อนนะนอนนอน ว้าไปเลย
พี่ไม่ ซิ่งเหรอพี่พาเบา
พี่พาเบาๆโอเคโอเค ขอบคุณนะพี่ปลื้มที่ไม่พาซิ่ง
พี่จะพาซิ่งแล้วนะ
ฮ่า อย่าทำน้องเป็นรอยนะแม่จะเสียใจมากโอ้มีกลวยด้วยเหรอ โอ้อย่างนี้ basic มากเลยพี่ปลื้ม อย่างนี้ basic
ว้า
เลย
วห้ามชนห้าม
ห้ามชนกลวยใช่ไหม
ชนกลวยได้แต่ห้ามทำกลวยล้ม
ห้ามทำกลวยล้มโอเค
ไปชนได้นะห้าม
เดี๋ยวต่อไปขอดิฟรอบกลวยหน่อยนะ อ๋อชนเลยโอ้โห
ชนไม่เป็นไรถ้า
ห้ามล้มใช่ไหม
ห้ามล้มเฉยๆ
โอ้โหแรงไม่เห็นจะแรงเลยไหนบอกอัพแล้ว
จะดูความแรงที่อัพแล้ว
ข อแรงขอแรงแรงหน่อย
ดู ที่อัพแล้วดูความ
อ้าวพี่ปลื้มจะเอาจริงแล้วนะ โอ้
แรงเท่านี้
ฝุ่นท่วมไปเลยโอ้น้องจะตกแล้วโอ้น้องบอกโอ้ น้องบอกยิ่งกว่ารถไฟเหาะอีก โอ้เสียวมากเลยพี่น้องจะตกแล้วน้องจะตกแล้วโอ้ย
น้องนอนแล้ว
น้องนอนแล้วน้องนอนแล้วผมลากพื้นเร็ว ช่วยน้องหน่อยช่วยน้องหน่อย
ว้าว
ช่วยน้องช่วยน้อง <laughs> โอ้ ผมกระจายแล้วผมกระจายแล้ว โอ้ โอ้ มาส่งแล้วมาส่งแล้ว บอกแม่ก่อนบอกแม่ก่อน บอกแม่พาน้องไปสระผมด้วยนะ น้องผมลากดินเลย
น้องคนนี้บอกว่า
โอ้โหสนุกมากเลยค่ะ
เสียวมากเลย
น้องบอกว่าพี่
ให้พี่อีกคนไป
ให้พี่อีกคนไป
อันนี้น้องคนเล็กนะ ต่อไปพี่คนโตไป
ไป โอ้โหนิ่มมากขับนิ่มมาก โอ้โหพี่ปลื้มเปลี่ยนไป ขับนุ่มมาก นุ่มมาก
กลัวน้องหัวฟู
กลัวน้องหัวฟูเหรอ เฮ้ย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 กลัวน้องหัวฟูอะไรซิ่งอยู่ โอ้ย จัดไป จัดไปเต็มระบบโอ้ย แล้วบอกกลัวน้องหัวฟูพี่ปลื้มจัดเต็มระบบแล้ว โอ้พี่ปลื้มพาเข้าป่าแล้วครับพี่ปลื้มพาเข้าป่า สายดิฟเขาไม่เข้าป่ากันหรอกนะ ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้คันนี้สายดิฟคันนี้สายดิฟไม่ใช่สายออฟโรดคันนี้ไม่ใช่สายออฟโรดนะครับพี่ปลื้มอย่าพาน้องเข้าไปอีกนะ ได้นี่ คันนี้ถนัดแบบนี้ โอ้ดิฟในดินเลยครับดิฟในดินอ้าว
เดี๋ยว
สเกิร์ตพังหรือเปล่า
คนสุดท้ายมีรางวัล มีรางวัลให้ด้วย
แรงมาก
ว้าว
ไป
ได้นะนั้นอ่ะ
หาน้องคนที่สามกลับมาซิ่งกันหน่อยหูยเพราะว่ามันแรงกว่าเดิมป่ะ เว้ย
โอ้โห
คนกระเด็นเลย ไปเพิ่มพาน้องคนที่สามมาหน่อย โอ้เข้าไปนู่นแล้ว เบาหน่อยเบาหน่อยเบาหน่อยเสียวมากเสียวมาก กระโปรงเปิดเลยกระโปรงเปิดเลยโอ้ลอดอุโมงค์มาเลยแล้วครับมาเลยมาเลยมาเลย
โอ้ น้องน่าจะสนุกน่าดูนะเนี่ยน้องเล็กมากเลย
น้องหัวใจแทบวายเลย
โอ้น้องหัวใจแทบวายเลยเหรออ่ะ
หัวใจเต้นเต้นเลยเอาหัวใจ
ดูดิ
ตุ๊บตับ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 
เล่น ตุ๊กตับตุ๊กตับตุ๊กตับตับตับตุ๊ก
ตายน้องคนสุดท้ายมืดแล้ว
น้องบอกว่าพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วค่ะ
น้องคนสุดท้องพร้อมแล้วไปกันเลย ไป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 ไหนบอกจะมีเซอร์ไพรส์อะไรครับน้องคนเนี้ย
สไลเดอร์อันนั้นครับ
สไลเดอร์ไหนอ่ะ
สไลเดอร์นั่นครับ
อุ้ยแล้วน้องจะเล่นได้เหรอ
ได้
น้องส่วนสูงยังไม่ถึงนะ โอ้ โอ้ยเฮ้ย drift ดีนะคนน้องคนเนี้ย drift ดี drift ดี
เพราะว่าน้ำหนักน้อยไง
น้องคนนี้น้ำหนักน้อยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยน้องหลุดจากรถ น้องหลุดจากรถ
ไม่เป็นไรมาที่แล้ว
โอ้ เอาหัวน้องขึ้นก่อน โอ้น้องหล่นแล้วน้องเจ็บขาเยอะ
พ่อขึ้นเลย
พาน้องสไลเดอร์กันดีกว่า1 2 3แรงมาก
น้องหัวปังหมดน้องหาปังเนี่ย
ขออีกขออีกขอ3ทีลองปีนขึ้นดูครับขึ้นได้เปล่าโอ้ทำไมจะไม่ได้สายดิฟสายดิฟก็ขึ้นได้ แรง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 
ไหนลง
ไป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 
น้องหลุดเลย
น้องหลุดเลย
น้องหัวทิ่มเลยอ่ะ
น้องหัวทิ่มลอยไปนู่นเลยครับ1 2 3อ้าวงั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ